สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวอั๋นครับ อั๋นชาวไร่ Channel สวัสดีวันว่างๆ ครับผม มาเบิ่งอ้ายมันหดสวนนะครับ ว่างจากขับรถกันนี่นะครับ เก็บผักขาย ขุดหยังครับอ้าย
เดี๋ยวหญ้าออกเนาะ
ว่างงานบ่มื้อนี้ ไอ้เป็นตาร่ำตารวยบ่ล่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดงานนี่
ขายเที่ยว 5,000 นี่บ่
อิหยัง
ขายเที่ยว 5,000 บ่ด้วย
เออ ซ้ำนี่ก็เอาล่ะอ้ายเอ้ย แล้วผักน้องก็มีขายเนาะ ขายผักแหน่ แล่นงานแหน่ว่าซั่นนะ บักเขืองาม มันออกหมากบ่เนี่ย
ออกแล้วเก็บไปนะ ออกมันหมากที่เก็บขึ้น
ก็บ่อยู่ อันนี้คนมาเฮ็ดตอนมันผักมันเกิดแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือคนที่เพิ่นปลูกมาตั้งแต่ทีแรกนะครับ ป๋า ไปไสอีกเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปขายน้ำครับ โอ้ย ไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำ ตอนนี้ฝุ่นหยังเนี่ยอ้าย
ขี้ควาย
เอ้า ก็ยังมีรูปไก่
เป๊ะๆ เหยียบยามต่อไปนะ
อันนี้ใส่ให้มันเป็นหยังเนี่ย ฝุ่นเนี่ย ฮะ เดี๋ยวคนก็จังบ่ใส่ฝุ่นจ้ะ ก็จังไปซื้อแป้งมาทา อ้ายชายสิเก็บผักเก็บหญ้าให้นะ ให้น้องไปแจ่วผักนะ กินข้าวกับผักนั่นล่ะหลายเอ้ย เพิ่นว่า เงินออกจะค่อยกินอิหยังเกาะ กินก้อยบ่ <laughs> ส่วนนี้กินป่นไว้ก่อนเพิ่นว่า
กินอาหารอ่อนก่อนบ่
หลายอย่างอยู่ครับ ก็พอได้กินอยู่ มะเขือกับมะเขือหื่น ผักกาดกับผักกาดหื่น
บ่เกีย บ่แม่นบ่เกียไหนบ่เกียกรอบไปหั่น
คนกินไปเนี่ยหื่นบัดนี้ ไปหาหม้องลงแล้วบัดนี้ เดือดร้อนหีเขาอีก <laughs> พอได้กินอยู่ครับผม
งามบ่
ผักงามๆครับผักงามๆ
ล่างเลย
อ้ายชายเก็บให้ครับ ยามถือกันก็เอิ้นอ้ายชายอยู่
อีก3 เดือนจังว่าบ่หุ่งเด้อบัด เดี๋ยวคันมันขึ้นนี่นะ
อันนี้
มันสิเป็น อากาศเขียวปีเลย
ใส่
เสือปลูกเดี๋ยวแล้วบ่งไป
บ่ โบม
บงบง
บง
บงมันต้นเนี่ย ไอ้ยังกูดอกเบี้ยเดี๋ยวบอก
เอางานเงียบครับช่วงนี้ อันนี้เพิ่นอยู่คิวแรกนะครับ ยังได้ถ่างานอยู่ครับ
เมียนมาแล้วบ่
นี่ก็สิ4 โมงแลงแล้วนะยังบ่ทันได้ไปไสอยู่
นี่กินเราด้วย
เช็ครถแล้วบ่ เด็กเดิน
ข้ามไปแล้ว ไฟฟ้าบ่มีเขาปิดไฟไปเลย
ยังอีกเหรอ
โอ้ย
ตายกับน้อง แม่ กูกินหัวก้างเงาเงา สมัครวันยาสูบถ่าย
ยังอีก
โอ้ยอยู่ตรงเชียงคอย
โทษเขาเสยดิ
เอาถามการเดียวกับโคราชแล้วเมื่อกี้
มันต้องได้ซ้ำขึ้นเตี้ย คนละ
หลังจากไปเบิ่งหนังอังกอร์มาครับ อยากกินไก่ย่าง
มันก็เขาบ่มีซอสเด้
แม่นบ่
เขาบ่มีเครื่องดีก็
โอ้โห
อ๋อในป่าเนาะ
โอ้เขาก็เตรียมไปเนาะ
คิดซะว่าเป็นไอ้อย่างใหม่แล้วกันเอามาทา
เดี๋ยวไม่ไพ่ได้เสียบตาม
นี่
มึงเอาไม้
โปรเจกต์
กูตัดให้
อย่าแต่ง
คือมึงเดี๋ยวเล็กเสียบออก
บอกว่าอย่าแต่ง
เอาเล็กเสียบ
ในป่ามันจะมีเหล็กเสียบอยู่บ่ ก็ว่าไป เอาไม้ไผ่มันจังสิคือ
สีน่ากินเนาะ
หือ
สีเป็นตากินเนาะ
ก็เป็นตากินอยู่ หมุนหมุนนะ แถมแท้
เดี๋ยว
นี่ ไก่หมุน สูตรเจ๊ตาม นี่หนังกรอบนะ ต้มยำขาหมูรสเด็ด เด็ดจริงๆ
เปรี้ยววะ
เป็นไอ้กินแกะกินแกะกินไปเลย หมุนกินไปเลย
น่าเกลียด
ว่าถึงว่าอยู่ผู้เดียว
แค่เจ้าคิดก็ผิดแล้ว ติดไม้ติดมือมาคนละขวดสองขวด
ใช้วิธีหนึ่งเข้าสิ
มีผู้หนึ่งเหมือน
แล้ว นี่เพิ่นล้างเขานะครับ ล้างเขานี่ต้องใส่ซันไลต์บ่ครับ
เขาใช้มังรถหมดแล้ว
บ่
มาครับสดแก้ว โอ้โลกนี้ช่างโสภา
ไอดอล มือน้ำเน็ตไอดอล เหนื่อยกับเน็ตไอดอล
เดี๋ยววันนี้ไอเบกับตำหุ่งไปไทยไอเบพ่อแล้วเนี่ย
มันก็ต้องจังซั่นอยู่แล้ว อืม อุ้ย
โอ้คือ
เกิดได้กินหลาย
หอมอ่ะ มาตีนก็สุกหรอกมันอยู่ข้างใน
สับบ่บัดนี้ แล้วสิย่างทั้งโตเพื่อคือบ่ <laughs> ฮะ
เนี่ย
สับบ่
ซับแล้วเนาะ
คือย่างทั้งโตมาแล้วก็เอามาสับกินจังซี่นะ
อ้าว ก็ซับฉีกกินเลยบ่ ฉีกก็ฉีกตัว
สับก็ได้มันจังสิได้ ก็น่าสิสับเป็นชิ้นตั้งแต่แรกเนาะแล้วเอาไปย่างจังสิสุกง่าย
นี่
กินในหนังเนาะ คิดจั่งใดว่ามันจั่งสิมีคนด่าหลายบ่ คนด่าหลายก็ดังเด้ นี่แหละคนสิด่านี่แหละ บักเขือเครือบ่ล้าง
อัน
แซ่บบ่
รสชาติเดียวกันกับห้าดาวเลยว่ะ อีหลี
แซ่บเนาะ
ก็ได้รสชาติเดียวกัน ว่าเฮ็ดเล่นๆ นี่
เซาขับรถไปหยัง
ห้าดาวสิได้ปิดกิจการแล้ว
แซ่บ นี่กินปีกมันนะนี่ มันแซ่บ แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ เลือดก็จังออกมา ตำมะละกอ มันก็สุกแล้ว ลวกกับส้มตีนมันเนี่ย เห็นปะ ใหม่ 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 เสือกแซ่บเลยว่ะ หอมเครื่องเนาะ
หอมแล้วเนาะ
ของแท้อีหลี สมกับการรอคอย ทำกับตำส้ม อุ้ย เรื่องนะ ตำส้มสีหน้าแบบนี้คิดเห็นตอนไปหาเบิ่งมวยสมัยแต่กี้ นี่แหละแบบนี้แหละ แต่ว่ารสชาติบ่รู้ว่าสิคือบ่ เค็มเปรี้ยวหวานบ่นี่ อืม เผ็ด อืม เข้าท่าเลย
มาสบาย หัวมันเป็นหัวอยู่บ่
บ่แล้วเอาให้หมา ซิม
เราเคยซื้อหาดาวกินบ่
บ่
รสชาติเดียวกันเลย
ซิมซิม อืม
รู้สึกว่าผมไปหาให้แบบ
ยัง มองเกลือมองแคบเลยมัน
หางไฟบ่
เออ
เอาไปลงเลยอ่ะ
มานะได้เวลาแล้ว
โอ้โหเลือดซิบๆเลยว่ะ กินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง
แซ่บนำกันเด้อ
สิบายสิบาย
แซ่บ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 
นะครับ
ข้าวเหนียวงามๆครับผม เบิ่งเอกเขมรกินข้าวเหนียวครับผมจับบ่ค่อยถนัดปานใด
ยังก็
เอาเมียนกินเขา
เขมรกินข้าวเหนียว
เห็นบ่
มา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 
<laughs> มา
เดี๋ยว
คุณหนู ขนาดเอานั่งนี่เดี๋ยวผมจะยื่น เดี๋ยวผมอยู่นี่ แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว เอาเลยนะ
จับก็บ่ค่อยถนัดเลย <laughs>
ไปใส่ไว้
เอาลงมาเลยครับ
ตายอย่างเหนียว
ขอซอสเด็ดนะ เลือดเลือดเลยแหม เลือดเลยแหม
เพื่อกินข้าวเหนียวบ่
เบิ่งคำนี้มันจับข้าวเหนียวเลย
ต้องเสียงดังแรงด้วย
เอาบักเขือตัวใส่รถไว้หวาน
แม่น
กินกับตำบักหุ่งแซ่บ